ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาต่ออีกนะครับเนาะ ครับมีเสียงไก่คันคอยเป็นชิปพ่อแต้มเด้อพี่น้องเด้อไก่คันไก่ห้อง <laughs> ไก่พ่อแต้มบ่มีจักตัวดอกแต่ว่าไก่เพิ่น ครับอยู่ใกล้กันเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อคืนนี้นะครับเนาะวันพุธที่สี่กันยายนหกเจ็ดลาวพัฒนาออก สองหกหนึ่ง หนึ่งห้าเจ็ด ครับเลขล่างออกเป่าหนึ่งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับชุดที่พ่อแต้มสรุปให้ได้พี่น้อง ครับไปได้เบิ่งได้ติดตามพ่อแต้มกันได้เห็นอยู่นะพี่น้องเนาะ ครับ เด่นหกกับหนึ่ง กับมาหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะหกบ่มานะครับชุดชุดเห็นบ่เด่นหนึ่งกับหก ครับแต่ว่าพี่น้องทั้งอำนาจเจริญทั้งอุบลเพิ่นก็สิวิ่งเอาได้ทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้องเนาะ ครับ อย่างน้อยก็สายวิ่งสายลูดก็สิโชคมันกัน นะครับ เอามาเบิ่งห้องพ่อแต้มนะพี่น้องเด้อ หลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่ากันนะครับ ครับพ่อแต้มให้มาบนล่างวิ่งโลดหนึ่งกับสามกับมาหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามันเป็นหนึ่งหนึ่ง ครับส่วนชุดวิ่นนะพี่น้อง หนึ่งห้าเจ็ด มานำกันเบิดทั้งสามตัวพี่น้องหนึ่งห้าเจ็ดนะครับ เอามือนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะถ้าเบิ่งเลขวินนะพี่น้องเด้อชุดวินพ่อแต้ม ครับ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะพี่น้องเนาะ พ่อแต้มปรับจังหน่อยกันนะพี่น้องเนาะ วันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะ วันศุกร์ที่หก ครับ ครับบนล่างวิ่งรูดสองกับสี่พี่น้อง ครับชุดวินนะพี่น้องเด้อ ครับชุดวินนะครับ ครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้พ่อแต้มจะจับคู่ได้พี่น้องเด้อ สี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์
เกียร์ได้ไหมเกียร์ เกียร์ได้ไหมเกียร์
สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ ครับสอง สองแปด สองเก้า สองศูนย์นะครับ ตอนนี้พ่อเตรียมจะจับอันนั้นให้ได้พี่น้องเด้อ จับวินให้ นะครับ ครับโปรแกรมเนี่ยในสองหางนี่พี่น้อง ครับกันไว้พี่น้องสองสองสี่สี่ นะครับ ตอนนี้โปรแกรมจะลองจับจับวินให้ได้พี่น้อง สองแปดศูนย์ อันนี้ลองลองจับให้พี่น้องได้อเธอเริ่มมักสี่ สี่แปดศูนย์ยังไปประมาณนี้แหละพี่น้อง ครับโปรแกรมก็บ่อยากจับให้หลายหางมันสิหลายเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าในนี้บ่มีนี่พี่น้อง อันนี้ลองจับวินในนี้ซื้อได้พี่น้องเด้อ ครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องฟังเสียงไก่ขันไก่ห้องไปนำได้พี่น้องเด้อถ้าบ่มีไก่ห้องบ่เป็นคลิปของพ่อแต้ม <laughs> เอาแคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องเด้อ ครับผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยหลายๆได้พี่น้องเด้อชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็อวยพรขอให้เขาขอให้แตกปังๆครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาที่สำคัญนะพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาสุดท้ายเอออย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel นะพี่น้องเด้อ ครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มขอให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้มขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้องเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม